Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีครับเพื่อนๆนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมช่องฟรีคริปโตนะครับผมช่องที่จะมาวิเคราะห์กราฟเสนอในเคสส่วนตัวเกี่ยวกับกราฟนะครับผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมและผมจะมาอัปเดตแบบเร่งด่วนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้บอกเพื่อนไป คลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ว่ามัน เหรียญน่าจับตามองนะครับผมเห็นไหมครับ IOST AAVE OMG และเพื่อนๆมาดูกราฟนะครับผมเพิ่งได้บอกไปเมื่อวานนะครับผมวันที่ 26 นะครับ นี่ นะครับแม่ ถ้าใครไม่ได้เข้านะครับผมน่าตีจริงๆเลยนะครับ ผมก็บอกไว้แล้วนะครับผมเนี่ยกรอบสีฟ้าผมยังตีไว้อยู่เลย และเป้าแรกมันก็ถึงแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมใครได้ทำตามแผนที่ผมได้บอกไว้ก็ดีใจกับเพื่อนๆได้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำตามแผนของผมแล้วนะครับผมยังไงก็ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆได้ตังค์กันทุกคนนะครับนี่ก็ สำเร็จลุล่วงตามแผนและก็เป้าหมายแรกของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะมาอัปเดตแบบเร่งด่วนนะครับผมแล้วก็ขอตัวไปก่อนนะครับฟิว